เปิดมามีที่แรกที่ดีของเราดีไม่ดีปึ๊บโอเคสวยครับผมเปิดมา10แบบนี้ก็สบายใจหน่อยขอเอ็ดได้ไหมมาเอ็ดมา เอ็ดมา เอ็ดต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ เอ็ดมา ฟัดโอ้โห Blackjack 2รอบติด Blackjack 2รอบติดติดเลยครับผมโอ้ยมันได้อย่างนี้กูสะใจเว้ยเฮ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันฮะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผมเข้าสู่ช่อง Bet GoD ครับช่องที่ทำให้คุณลุ้นทุกกดเสียวทุก bet มันไปกับเราครับผมนะครับเราอยู่ในค่ายเกม Evolution Gaming Live Casino สดฮิตของฝั่งประเทศยุโรปผมวันนี้ครับจะพาทุกคนนะผมไปลุยกับ Blackjack ครับผมเราจะไปนั่งโต๊ะนับแต้ม21แต้มกันอีกแล้วครับวันนี้เหมือนเดิมครับจัดหนักจัดเต็มผมหวังว่านะครับเราจะมีเพื่อนเล่นที่แบบว่าอัดหนักกับเราเหมือนกันนะผมปาไม่พูดพร่ำพร่ำพรื้อนะผมลุยฮะ บอกตรงๆนะส่วนตัวครับชอบเดี่ยวๆมากกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะการแบบว่าเล่นหลายคนก็ดีเหมือนกันนะครับผม นั่งหลายที่อ่ะ แบบเราจะได้ดูแบบมันๆไปด้วยนะครับบอกเลยว่าวันนี้อัดเต็มฮะจัดหนักฮะ เราไปห้อง bet เท่าไหร่ดีนี่ไหมโอ้โหมีผู้หญิงด้วยนะครับผมแต่นี่ไม่มีคนว่ะเอาไงดีอันนี้ก็น่าสนใจอ่ะปุ๊บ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 โอเคห้องผู้หญิงครับผม <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรยากครับผู้หญิงนำทางฮะ มาลุยครับขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันเนาะ อุ้ยแต่คนเล่นเยอะนะห้องนี้เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยนะพวกเรานะครับมันธรรมดาครับเป็นเรื่องของผู้ชายฮะ ถามว่าเปิดดีไหมก็ดีนะทุกคน โอ้ยนี่นั่ง3ที่เลยไอ้นี่นั่ง1นะฮะหรือเราจะเปิดนั่ง2เอ้ยเปิดได้แม่งครบเลยอย่างนี้หรอน่าสนใจนะ น่าสนใจนะฮะปั๊บ8ปั๊บโอ้โหสวยครับ10 10เข้า2ใบไป10 10เข้า2ใบไปปั๊บ โอ้โหแม่งเอ้ายังได้อยู่ได้อีกได้อีกอันนี้เรียกได้ครับ10มา10ไป ปั๊บโอ้โหโคตรสวยครับอันนี้สวยจัด นะฮะไม้นี้สวยจัดจะบอกเลยแต่นี่แจกช้าชิบหายฮะเกลเวลเหรอไกเวล ไกเวล ใส่แว่นเหมือนกับเราด้วยนะโหนี่สวยจัด เข้าแบบว่าโคตรเป๊ะ โอ้โห ฮะ มึงแยกเหรอ มึงแยกจริงปะเนี่ย what 20แต่มึงแยกมึงกดผิดปะเนี่ย เฮ้ยก็ถือว่าดี ก็มันแย่ก็ถือว่าดีครับ โอ้โห นับถือใจแม่งว่ะ เรียบร้อยมึงโดนแดกนะฮะ แม่งเปิดมา18ครับผมไปครับลุยฮะได้เวลาของเราแล้วครับทุกคน มา ได้เวลาลุยแล้ว ตอนนี้ครับมีคนนั่งประมาณนั่งอยู่4คนนะแต่ว่าคนนี้นั่งไป3ที่เลยหุด เราจะเหลือไว้ทำไมวะที่หนึ่ง เราเล่นเองแม่งเลยป่ะทุกคนว่าไงเล่นเองแม่งเลยป่ะเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับเปิดดีไม่ดีถ้าเปิดดีเดี๋ยวเล่นเองเลยไม่มันเป็นของ dealer เว้ยใบหลังสุดท้ายอะถ้าเกิดเราเลือกนะครับเดี๋ยวดูครับว่าดีไม่ดีของมันโอ้โหของเราแย่ครับของมันว่าไง โอ้โหแย่ครับไม่เอาครับไม่เอาฮะ ไม่เอาครับแบบนี้ดีแล้วนะคิดว่านะ ค่อยๆแจก ค่อยๆค่อยๆวางโอเคครับ เรียกไปครับของเราครับ9นะครับผมต้องเรียก10ให้ได้ไม่10ก็เอ็ดมาทุกคน2อย่างไม่10ก็เอ็ดเอาให้ได้เว้ย ฟาบเข้าไปโหอยากไปเล่นโต๊ะนู้นว่ะโต๊ะนู้นอยู่ไหนวะโต๊ะข้างหลัง2โต๊ะเนี้ยโอ้โห ไม่เป็นไรครับโต๊ะนี้เราก็น่ารักครับใส่แว่นฮะ น่ารักนะครับผม ฟาบเข้าไปโหสวย21พอดีเป๊ะครับ สุดยอดเบิ้ลถูกจังหวะดีมากหัวนี้แม่งโคตรดี20 21 Blackjack ของจริง โอ้โหอยู่ครับผมอยู่ไปนะครับ มันชื่ออะไรวะคิด จะอะไรวะเนี่ยอ่านยากชิบหายเลย หรือจะเป็นแบบพวกแบบตั้งชื่อแบบเฟี้ยวๆมั่วเกินขอบัตไปมึงบัตไปบัตไป โอ้โหแม่งไม่บัตครับทุกคนนะ โดนครับกูโดนนะ กูโดนไม้แรกกูโดนเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม้แรกไม่เป็นไรครับไม้ต่อไปเดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะ มา รอดูกันต่อไป โอ้โหหายไปแล้วหนึ่งครับ ไอ้นี่อยู่ตรงกลางนี่ได้ดีตลอดว่ะ แรง3ที่เนี่ยโอ้โห อันนี้ดีจัดโอ้โหของเราโคตรแย่ ของเรานี่แบดแบดแบดมากครับอย่างแบดเลยฮะ แต่นี่แจกช้าช้า ไปไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไป ซับมา โอ้โหอยู่ไปครับ ลุ้นมันบัตอีกแล้วผมไม่ดีเลยว่ะเอาจริงนะของเรานี่ไม่ดีเลยเปิดมาได้ไม่ดีเลยครับทุกคน ต้องเปลี่ยนที่นั่งแล้วว่ะไปนั่งที่แรกดีไหม หรือเปิด2ที่ อยู่ครับรอลุ้นมันบัตไป โอ้โหโดนไม้นี้กูโดน 100% เฮ้ยมีหวังบัตไปเพื่อน บัตไป อย่ายึกยัก โอเคครับผมมานะครับไม้แรกได้วินละ อยากไปนั่งที่แรกเหมือนกันนะ เอาไงดีวะ ที่เดิมไปก่อนแล้วกัน <laughs> ลังเลนิดนึงครับ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดไป2ไม้เองอะทุกคน แต่คนนี้แม่งแจกช้าช้าจัดเลย แม่งเล่นกูเสียเวลาชิบหายนะฮะ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ ค่อยๆปั่นค่อยๆปั้นไปแล้วกันทุกคน มาเอายกมา ยกมา ยกมา กระแจก ฟาบ ทุกคนมันเล่นไม้หนักกันหมดเลยโอ้โห ตรงกลางเนี่ยโคตรดีกูอยากอยู่ตรงกลางมากเลยกูทำไงกูไปแทรกมึงได้วะนะ ของเรามา โอเค10มาครับแบ็คแจ็คแรกเราจะมาไหมเดี๋ยวดูกันครับทุกคนฮะแบล็คแจ็คแรกเราจะมาไหมเดี๋ยวดูกันโอ้โหมันแบ็คแจ็คไปแล้วหนึ่ง มันแบ็คแจ็คไปแล้วหนึ่งครับ ของเราต้องแบ็คแจ็คด้วยครับ10มา10มานะโม โอ้โห มันได้อย่างงี้แบล็คแจ็คแรกเรามาแล้วครับผมโอ้โห เอาว่ะ แจกช้าแต่แจกชัวร์ว่ะคนสวยคนนี้ครับก็ถือว่าดีนะฮะ โหดีเบิลด้วยนะครับ21พอดีเป๊ะครับโคตรเอาครับ โคตรเอาฮะ มาลุ้น เขาต้องเชียร์ให้คนอื่น win ด้วยนะครับเรา win คนเดียวจะไม่สนุกโอเคโอ้โห win กันทั้งโต๊ะ win กันทั้งโต๊ะโอ้โหสุดยอดไปต่อ ไปต่อครับ มา win กันทั้งโต๊ะ win กันทั้งโต๊ะ คนนี้ดีครับสวยครับ ฟาบ ฟาบ เปิดมามีที่แรกที่ดีของเราดีไม่ดีฟึบโอเคสวยครับผมเปิดมา10แบบนี้ก็สบายใจหน่อยขอเอ็ดได้ไหมมาเอ็ดมา เอ็ดมา เอ็ดต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ เอ็ดมา ฟัดโอ้โหแบ็คแจ็ค2รอบติดแบ็คแจ็ค2รอบติดติดเลยครับผมโอ้ยมันได้อย่างนี้กูสะใจเว้ยเฮ้ย เฮ้ยกูมาแล้วกูมาวันนี้ครับ เอาเรื่องจัดนะโอ้โห2รอบติดเป็นไปได้ ไป วินไปไม้นี้ครับผมโอ้โห2รอบติดติดครับสวยงามครับ ไปต่อครับมา ไปฮะ3รอบได้ไหมกูขอ3รอบติดได้ไหมทุกคน ถ้า3รอบติดได้นี่เฟี้ยวเลยนะเฟี้ยวเลยนะ3รอบติดได้เนี่ย กูฮาด้วยนะกูฮาเลยล่ะถ้ามันมา3รอบติดอะ แม่ง Mission Complete and Impossible เลย ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหดีว่ะของเราว่าไงโอ้โหเรา8จบแล้วไม่มีทางครับ ไม่มีทางลุ้นแล้วกูทุกคน ไม่มีทางลุ้นแล้ว แต่นี้ลุ้นอยู่เพื่อนเรา2ที่โอ้โห10 10 10โอ้โห12ปั๊บของเราไม่เรียกครับผมอยู่ซื่อๆครับ เราอยู่ซื่อๆครับผม ลุ้นมันบัตไปแล้วกันนะครับทุกคน ลุ้นมันบัตไป ฟาบเข้ามาโอ้โหบัตนะฮะ ถ้าเราเรียกเป็นยังไง12เดี๋ยวรอดูเลย โอเค10ไม่10 10ไม่10 10โอ้โหมัน8 10เข้าไป10เข้าไป โอเคครับยังไงมันก็บัตกูเชื่ออย่างนั้น โอ้โหมันไม่บัต มันไม่บัตทุกคนนะ มันไม่บัตฮะทุกคนฮะ ถ้าเกิดเราเรียกเมื่อกี้เรากลายเป็น20เลยนะ แต่ว่าใครมันจะไปเรียกนะครับ จริงไม่เรียกนะพี่แบบเล่น play safe เว้ย เล่นได้เป็น เรียนได้พอครับรู้ว่าเล่นไม่ได้พอพักเลิกนะครับบอกเลยว่าไม่แนะนำไม่ทำตามนะทุกคน การเล่นหัวร้อนเป็นการเล่นที่ไม่ดีครับบอกเลยฮะ สติเท่านั้นครับ มา ฟาบโอ้โห6มากูเริ่มมาไม่ดีแล้วทุกคน โอ้โหมันมาเอทแบบนี้ มันมาเอทแบบนี้มันจะเข้าไม่เข้า ต้องรอชมด้วย ต้องรอโอ้โหมันแบ็คแจ็คแล้วครับปั๊บ13ยังไงโอ้โห มันแบ็คแจ็คโดนแดกทั้งโต๊ะยกเว้นอันนี้เสมอ โอ้โห เริ่มชักไม่ดี เริ่มชักไม่ดีฮะ เจอแม่งแบ็คแจ็คแบบนี้ ร้องกระงมถ้าเกิดเราเรียกนะ ตามเมื่อกี้นะโอ้โหเราอาจจะ win รัวๆก็ได้นะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับ มา เอางี้เลย ไม้นี้ครับจะได้หรือโดนพอเลยแล้วกันนะทุกคน แม่งวันนี้ขึ้นขึ้นลงลงว่ะรู้สึก ฟาบเข้าไป ฟาบเข้าไปโอ้โหคู่6ฟาบเข้าไป ฟาบโอเคกูเบิ้ลเลยดอกนี้เบิ้ลให้เลยครับฟาบเข้าไปครับได้หรือโดนพอพักเลิกนะหอมมา เบิ้ลไปเลยดอกนี้ให้มันรู้แล้วรู้หลอด เรามาลุ้นกันครับ ว่าเบิ้ลดอกนี้10หรือเอทจะเข้ามาขอเป็น10กับเอทสองอย่างนี้เลย กูคิดว่าถ้าเกิด10หรือเอทเข้ายังไงเราก็ win ไว้ ถ้าเกิดเราเบิ้ลดอกเนี้ยมา10หรือเอทมา10หรือเอทมา10หรือเอทมา ฟับ กูเรียกกูเบิ้ล โอ้โห ชิบหายแล้ว16ให้ตายเถอะโรบิน ป้าโอ้โหแล้วแม่งขึ้นเอทด้วย โอเคบัตไป10เข้าไป โอ้ยมันได้ยังดีกูสะใจไว้20,000ครับผมพู yes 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 โอเคครับผมวันนี้ครับจบสวยๆนะครับผมด้วยไมเบิลดอกนี้แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือ Blackjack ครับเราเข้า Blackjack 2ไม้ติดเลยทีเดียวเชียวนะผมว่าเดี๋ยวรอบหน้าครับเหมือนเดิมครับ Blackjack ครับพี่จะกลับมาจัดอัดนะครับให้เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับผมและเกิดชอบมากๆก็จะแชร์1แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณท่านที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ